แล้วทำไมสุดท้ายถึงตัดสินใจโอเคอะเลือกทัดดาว
ก็เข้าไปดูในเพจแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจว่าแบรนด์นี้แหละที่เราจะฝากอนาคตกับเขาไว้อะไรเงี้ยเขาน่าจะมีทีมงานที่ดูแลดี
อืม ครับ
แล้วก็ดูที่อื่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราก็มองว่าเราใช้เงินสดเราเราก็เสี่ยงอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเราได้คนที่บริษัทที่ support เราได้เยอะไม่ว่าจะเรื่องสินค้าเรื่องระบบเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าทัดดาวมี
อืม สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับมาเปิดแฟรนไชส์สาขาใหม่ของทัดดาวนะครับ เป็นแพ็กเกจ L นะครับลงทุน 300,000 กว่าบาทนะครับร้านนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับโครงสร้างอะไรดีหมดติดแอร์ด้วยเย็นมากนะครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดร่มเขียวนะครับอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาพูดคุยกับทางท่านเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับคุณแสงสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับก็นี่คุณแสงนะครับเป็นเจ้าของร้านเป็นไงครับถึงได้มาเปิดร้าน20บาทที่ไปที่มา
อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองที่มันไม่ต้องเดินทางอะค่ะก็เป็นร้านที่แบบว่าอยู่ง่ายๆสบายๆไม่ต้องใช้คนเยอะไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพสินค้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ปกติเป็นลูกค้าร้าน20อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ปกติเป็นลูกค้าร้าน20อยู่แล้วค่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของร้าน20อยู่แล้วค่ะ
แฟนพันธุ์แท้เลยเข้าบ่อยไหมฮะเนี่ย
<chuckles> เข้าบ่อยค่ะเข้าบ่อยมันเป็นของที่แบบซื้อง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาทำร้าน20อะครับเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนไหมครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเขตค่ะ
พอบอกได้ไหมครับเป็นกับอะไรครับร้าน
งานร้านสะดวกซื้อค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้แฟนก็ยังทำอยู่เป็นเจ้าของร้านด้วย
ใช่ค่ะแฟนเป็นเจ้าของร้านค่ะยังทำร้านสะดวกซื้อนี้อยู่ค่ะ
แอบบอกนะครับว่าร้านเนี้ยลงทุนไม่น้อยนะเป็นล้านนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อที่ว่านะครับแต่ว่าทางคุณแสงก็จริงๆก็อยู่มาประมาณ
ค่ะก็คืออยู่ในองค์กรเนี้ยมา20กว่าปีแต่เรามองว่าเราอยากหยุดการเดินทางแล้วพอเราเดินทางทุกวันขับรถทุกวันเราก็เลยมองว่ามันเสี่ยงก็เลยหันมาทำแบบนี้คือเราไม่ต้องเดินทางแต่ถ้าเราจ้างคนก็ไม่ได้ใช้คนมากเท่ากับร้านที่เราเคยทำ
ครับ แล้วตอนที่ตัดสินใจอยากเปิดร้าน20บาทนะครับศึกษาอยู่นานไหมครับ
ประมาณ2เดือนค่ะก็ดูในเพจดูในหลายๆอย่างเอามาดูว่าอันไหนที่มันน่าทำอันไหนที่น่าไว้วางใจเพราะเราก็ลงทุนเราไม่ได้กู้อะไรนี้เราใช้เงินสดเราเอง
ครับ โอ้เงินสดเลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เห็นบอกตอนแรกอ่ะจะไปลงที่แพงกว่านี้เป็นร้านกาแฟ
ใช่อันนั้น3 ล้านกว่าค่ะ
3ล้านกว่านี่ 300,000 กว่า10เท่า <laughs>
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> อันนี้สบายใจกว่าเยอะไม่ต้องเป็นหนี้ <chuckles>
อ๋อใช่ไหมเพราะว่าอันนั้น3ล้านต่างกันเป็น10เท่าเลยนะครับแล้วเห็นบอกศึกษาอยู่2เดือนทำไมนานขนาดนั้นครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ไม่มั่นใจในเรื่องของการ
อืม
จัดเรียงสินค้าการหาคนหาทำเลอะไรประมาณเนี้ยค่ะทำเลมันจะได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเราต้องหาทำเลเองแล้วก็เข้าไปคุยกับทางทัดดาวอะค่ะ
อืม ศึกษาอยู่2เดือนเนี่ยคือศึกษาความเป็นไปได้ว่างั้นเถอะประเมินความเสี่ยงก่อนว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะความเสี่ยงใช่ค่ะ
อาแล้วทำไมสุดท้ายถึงตัดสินใจโอเคอะเลือกทัดดาว
ก็เข้าไปดูในเพจแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจว่าแบรนด์นี้แหละที่เราจะฝากอนาคตกับเขาไว้อะไรเงี้ยเขาน่าจะมีทีมงานที่ดูแลดีแล้วก็ดูที่อื่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มองว่าเราใช้เงินสดเราเราก็เสี่ยงอยู่แต่ว่าถ้าเราได้คนที่บริษัทที่
อืม ครับ อืม อืม
support เราได้เยอะไม่ว่าจะเรื่องสินค้าเรื่องระบบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าทัดดาวมีทุกอย่างให้เราเราก็เลยเลือก
อืม อ๋อตอบโจทย์หนึ่งเรื่องระบบแล้วก็การจัดการอะไรด้วยความที่ว่าเคยทำงานบริษัทใหญ่ระดับประเทศมาซึ่งบริษัทเนี้ยต้องบอกว่ามาตรฐานเนี่ยเขาเป๊ะทุกอย่างคุณแสงก็จะมีมาตรฐานเนี้ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่
อันนี้ถามเป็นความรู้ให้ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
อย่างพื้นที่พื้นที่หนึ่งจะเปิดร้านลักษณะร้านสะดวกซื้อร้านของชำอะไรลักษณะเนี้ยครับมันมีกฎเกณฑ์ยังไงครับที่ว่าเปิดแล้วมันถึงจะขายดีอะครับ
อย่างแรกก็ต้องดูที่กลุ่มลูกค้าก่อนค่ะ
อืม
ถ้ามีลูกค้าทางผ่านอะไรเงี้ยมีชุมชนอะไรเงี้ยยังไงก็ไปได้ค่ะมันก็ส่วนใหญ่ก็คือที่เขาเปิดกันเขาก็จะเปิดตามชุมชนตามทางผ่าน
ครับ แล้วทำไมตัดสินใจเอาไซซ์ L เลยสำหรับคนทั่วไปนี่โอ้โฮเงิน300,000กว่าบาทมันเยอะมากเลยนะครับนี่ใช้เงินสดเลย
<chuckles> ก็อยากทำอะไรที่มันมั่นคงคือทำแล้วก็ทีเดียวเลยไม่ต้องมาขยับขยับอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยากได้ของที่มันหลากหลายแล้วก็สามารถคัดเพิ่มได้ตลอดถ้าพื้นที่มันเล็กเราก็ด้วยบีบด้วยพื้นที่มันก็จะได้ของน้อยลง
อืม อืม
แต่ถ้าเราพื้นที่ใหญ่เราลงใหญ่ไว้แล้วอะถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มเข้ามาเราก็สามารถคัดได้ตลอด
แล้วหลังจากที่เข้าไปหาทัดดาวแล้วปรึกษาอะไรกันแล้วเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับระหว่างที่กำลังดำเนินงานกันอยู่นี่ประมาณระยะเวลานานไหมครับ
คือแจ้งล่วงหน้ากับทัดดาวไว้ว่า 27 สิงหาที่จะให้มาลงสินค้า แต่ว่าระหว่างนั้นก็คือทางทัดดาวก็จะติดต่อมาตลอดเรื่องการทำสื่อโฆษณาเรื่องการคัดเลือกสินค้าอะไรเงี้ยก็อยู่ในระยะเวลาประมาณเดือนสิงหาที่คุยกับทัดดาวตลอด
ครับ แล้วระหว่างรอนี่เราได้มีการเตรียมการอะไรไว้บ้างไหมครับร้านมันเป็นสภาพนี้อยู่แล้วเหรอครับ
ก็มี เปล่าค่ะก็คือมาติดแอร์เองติดกล้องวงจรปิดเองแล้วก็ติดกระจกมุมด้านหลังเพราะว่าไม่ให้แอร์ขึ้นชั้นสอง
ครับ ผมไม่แน่ใจมันต้องเดินทางมายังไงครับ
ถ้ามาจากฝั่งนี้ก็ยึดที่จะมาโรงพยาบาลเสนาค่ะจะอยู่ใกล้โรงพยาบาลเสนาตอนนี้ปักหมุดใน GPS แล้วมีตังค์ทุกอย่าง20ค่ะ
มีตังค์ทุกอย่าง20
ค่ะ
นะครับคำถามสุดท้ายครับอยากฝากอะไรสำหรับคนที่อยากเปิดร้านทุกอย่าง20บาทนะครับอยากแนะนำอะไรคนที่กำลังเตรียมตัวอยากจะเปิดร้านหรือกำลังสนใจอยู่อะครับ
คืออย่างแรกก็คือดูกลุ่มลูกค้าค่ะถ้าเราคิดว่าตรงที่เราจะไปเปิดอะเราไปดูทำเลแล้วมันน่าจะได้อะมันต้องอยู่ที่เรากล้าตัดสินใจอะค่ะถ้าเราดูกลุ่มลูกค้าเราคิดว่าเราต้องทำได้เราก็ลงมือเลยค่ะรอแล้วมันก็จะเสียเวลาไปเปล่า
อืม อืม คาดหวังมากไหมครับถามจริงๆตรงนี้
ๆไม่เอาแค่แบบมีค่าใช้จ่ายสมมติมีค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอเลยคือเรามาทำเพราะว่าเราอยากมีสังคมเรายังไม่อยากหยุดลาออกไปนอนอยู่บ้านเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อแล้วเรามีเงินเก็บด้วย
มีค่ะ
ก็ไม่เก็บไปเฉยๆก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรเนาะเอามาให้มันงอกเงยดีกว่า
ใช่ค่ะก็เลยเอามาต่อยอดแบบนี้
อืม
ก็คือแค่พอค่าเช่าแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ขอให้เหลือแล้วกัน <chuckles> ค่ะ
อืมครับๆได้ครับยังไงวันนี้นะครับเรามีดอกไม้ขายดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายดีนะครับเฮงๆนะครับขายวันเป็นแสนเป็นล้าน
สาธุ <chuckles>
<laughs> นะครับ